สำหรับวิชาสุขศึกษาวันนี้ ให้นักเรียนไปรับชมการ์ตูนเรื่องการแสดงออกทางเพศอย่างเหมาะสมได้เลย ไป
เฮ้ยเร็ว
ดูสิ
นี่แน่
นี่เธอมาทำฉันทำไมอ่ะ
หยุดหยุดเกิดอะไรขึ้น ทำไมส้มกับปุ๊กลุกถึงร้องไห้อ่ะ พวกเธอแกล้งเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปล่านะครับครูผมไม่ได้ทำนะครับ ใช่ค่ะ พวกนี้แกล้งเพื่อนหนู โดยเฉพาะพลูโต เขากำลังแอบจับก้นปุ๊กลุกค่ะ
นี่พวกเธอแกล้งเพื่อนผู้หญิง เกินความเหมาะสมแล้วนะเนี่ย ขอโทษเพื่อน แล้วไปวิ่งรอบสนามฟุตบอลห้ารอบเดี๋ยวนี้เลยไป
ขอโทษครับ
ครูรู้เรื่องที่พวกเธอแกล้งส้มและปุ๊กลุกแล้วนะ นี่ถ้าใบเฟิร์นไม่เห็นซะก่อน พวกเธอก็คงจะแกล้งเพื่อนกันไปใหญ่ นี่ไม่นับแกล้งเพื่อนลับหลังครูอีกใช่ไหม นักเรียนทุกคนคะ นักเรียนเป็นเพื่อนกันเล่นกันพอสนุกสนาน แต่การที่คิดจะแกล้งเพื่อนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง แกล้งให้เสียใจ แกล้งให้ร้องไห้ แกล้งให้ตกใจ หรือแกล้งเพื่อหวังที่จะเห็นเพื่อนเป็นตัวตลก นักเรียนลองคิดในทางกลับกันบ้างว่า ถ้ามีคนอื่นมาแกล้งเราแบบนี้ เราจะรู้สึกยังไง ก็คงจะไม่ชอบใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าแกล้งเพื่อนกันอีกนะคะ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายมักจะชอบเล่นอะไรกันรุนแรง แล้วก็เห็นเพศหญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ เวลาแกล้งแล้วก็เกิดความสนุก ยิ่งไม่สมควรทำอย่างมากเลย เป็นเด็กผู้ชายควรแสดงพฤติกรรมให้เกียรติเด็กผู้หญิงบ้างนะคะ ไหนใครบอกครูได้บ้างว่าการแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตัวเองนั้นมีอะไรบ้าง
นี่นี่นี่
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะ คุณครูครับ เราควรแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศตามวัฒนธรรมไทยครับ เช่นการไหว้ แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน การแต่งกายตามกาลเทศะและวัย ไม่พูดจาหยาบคาย เรื่องเพศเป็นเรื่องส่วนตัว การรักนวลสงวนตัวของเพื่อนนักเรียนหญิง ห้ามไม่ให้ใครมาจับของสงวนหรือว่าอวัยวะเพศของเรา ห้ามจับหน้าอก และอย่าให้ใครมาแตะต้องร่างกายส่วนอื่นๆ ที่จะนำไปสู่การล่วงเกินทางเพศ การหยอกล้อเล่นกัน หรือการทักทายกับเพื่อนผู้ชาย แม้ว่าจะสนิทกัน ก็ไม่ควรแสดงพฤติกรรมนี้ เพราะการไม่ระวังอาจนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ครับ และต้องไม่สัมผัสร่างกายโดยมีเจตนาล่วงเกินทางเพศครับ
เก่งมากจ้ะเคน เอาล่ะนักเรียนทุกคนพอเข้าใจแล้วนะว่า ควรแสดงออกพฤติกรรมทางเพศอย่างไรให้เหมาะสม
เอ่อคุณครูคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสัมผัสร่างกายแบบไหนคือเจตนาล่วงเกิน แล้วใครจะสัมผัสเราได้หรือว่าไม่ได้คะ
ดีมากจ้ะใบเฟิร์น เป็นคำถามที่เราทุกคนควรรู้ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว งั้นครูให้เด็กๆ กลับไปถามผู้ปกครองเป็นการบ้าน หาคำตอบมาแบ่งปันกับเพื่อนในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาละกลับบ้านได้
เฮ้สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีครูับ
ใบเฟิร์น นี่นี่นี่เธออยากรู้คำตอบที่ถามป่ะเรามีตัวช่วยบอกเธอได้นะอืมจริงๆเพียงแต่ว่าถ้าเธอรู้ความลับเรื่องตัวช่วยของเราแล้วอะเธอไม่ต้องบอกใครนะโอเคป่ะ อืมไม่อะ อ่ะเอาไปเถอะแล้วเธอก็จะรู้คำตอบทุกอย่างแต่พรุ่งนี้เอามาคืนด้วยล่ะไปละบ๊ายบาย อืม หนังสืออะไรเนี่ย หลอกเราหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีจ้าพี่ชื่อแรบบี้นะจ๊ะเป็นกระต่ายจากหนังสือสุขศึกษา หนูใบเฟิร์นจ้าเราเป็นเพื่อนกันนะไม่ต้องกลัวฉันหรอกมามะฉันรู้ว่าเธออยากจะรู้อะไรฉันจะมาช่วยไขปัญหาเกี่ยวกับเพศศึกษาให้กับใบเฟิร์นเอง อืม คือว่า หนูอยากรู้ว่า สัมผัสร่างกายที่มีเจตนาล่วงเกินทางเพศเป็นยังไงอะคะแล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะดูทางนี้สิจ๊ะน้องหนูผู้น่ารัก การสัมผัสร่างกายเกิดจากหลายเจตนาจ้ะ สัมผัสเพื่อแสดงความรักความห่วงใยของพ่อแม่ความใกล้ชิดสนิทสนมของพี่น้อง และก็สัมผัสที่มีเจตนาล่วงเกินทางเพศ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าใครทำทำในจังหวะเวลาไหนสถานที่แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไง แน่นอนจะว่าสัมผัสเจตนาไปในทางที่ล่วงเกินมักเกิดในที่ลับตาคนหรือไม่มีใครสังเกตเห็นส่อเจตนาทางเพศซึ่งอาจเกิดจากคนที่เรารู้จักใกล้ชิดแล้วก็คนแปลกหน้านะจ๊ะ สิ่งที่ไม่ควรให้ใครมาแตะต้องสิบจุดสงวนของเรามีดังนี้นะจ๊ะ แก้ม ริมฝีปากและลิ้น ต้นคอ ต้นแขน หน้าอก แขน ฝ่ามือ หน้าท้องอวัยวะสืบพันธุ์แล้วก็ต้นขาจ้ะเพื่อนชายจับมือไปลูบคลำ อืมผิดปกติค่ะผู้ใหญ่ตบหัวไหล่เบาๆปกติค่ะเป็นการทักทายลูบเข่าไปมา ผิดปกติค่ะเอาตัวหรือว่ามือมาเบียดสะโพกผิดปกติค่ะ แล้วเอ่อแล้วถ้าสัมผัสนั้นหนูไม่แน่ใจจะตัดสินใจยังไงอะคะ อะไรจะบอกหนูได้อีกว่าเป็นแบบปกติหรือว่าผิดปกติอะคะ ถ้าไม่แน่ใจนะแต่เรารู้สึกไม่ชอบก็ให้แสดงออกชัดเจนไปเลยค่ะว่าไม่เอาไม่ให้เขามาสัมผัสเราแบบนี้อย่าปล่อยให้ความรู้สึกลังเลใจกลายเป็นหนทางล่วงเกินทางเพศเราและก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจจากการกระทำเหล่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่ควรอยู่ตามลำพังกับผู้อื่นและอย่าเปิดโอกาสให้เขามาสัมผัสตัวเราได้จ้ะ
ใบเฟิร์น เข้านอนได้แล้วลูก
ค่ะแม่